แต่มันคงจริงที่ความสัมพันธ์คงเหลือแค่ภาพน้ำตารู้ว่าเธอคงไม่กลับมารักที่ฉันนั้นเคยศรัทธาและแผนที่เคยได้วางเอาไว้คงไม่มีฉัน ข้างข้างขอให้เธอลืมการจากลาและให้จำแต่วันที่ดี
อ่า
ของเรา
ผมยังไม่หายจากการเศร้ามาเป็นอาทิตย์เพราะแผนที่วางมันกลับดันล่มอ่ะลมมันกลับกรรโชกผมทำเหมือนว่าทุกอย่างมันโง่ในขณะผู้คนต่างพากันโลภทั้งที่อยากอยู่ด้วยกันแต่ได้กลับไปโผล่กันคนละโลกคิดว่าอะไรคือสิ่งที่แปลกที่เรายังตามหากันมันคงเป็นสิ่งที่เรียกว่ารักที่เรายังตามหามันอ่ะเพลงที่เธอเคยให้ผมยังไปตามหาฟังผมเพียงแค่อยากไปอยู่ใกล้ๆแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้อ่ะแผนที่เธอเคยวางอนาคตคงไม่มีผมแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าไม่มีหวานและไม่มีขมผมทำทุกวิถีทางก็ไม่มีรักไม่มีหลงเธอคงไม่สนผมพูดอะไรเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่มีผลสรุปเป็นเธอที่หลงกลหรือว่าเป็นผมกันแน่เพราะว่ามันผิดที่ผมไม่ดีหรือว่าตัวผมมันแย่ ผิดที่ผมตะโกนหรือว่าใช้เสียงกระแทกเหมือนกับเพลงแรกที่พูดตรงๆเธอไม่มีผมแต่แรกละ
แต่มันคงจริงที่ความสัมพันธ์คงเหลือแค่ภาพน้ำตารู้ว่าเธอคงไม่กลับมารักที่ฉันนั้นเคยศรัทธาและแผนที่เคยได้วางเอาไว้คงไม่มีฉัน ข้างข้างขอให้เธอลืมการจากลาและให้จำแต่วันที่ดีของเรา
เพราะผมมันโง่ที่คิดว่าภาพข้างหน้าจะอินถ้าเราสองคนได้อยู่ด้วยกันผมเองก็คิดว่าน่าจะฟินอ๋อพร้อมกับฟังเพลงหรือบรรยากาศก็น่าจะมีถ้ามีโอกาสได้ทำให้เธอได้ฟังสักเพลงก็น่าจะดีอ๋อและผมก็แอบคิดเผื่อเธอจะหลงมาฟังบ้างแล้วเธอไปจำจากใครมาถึงได้มีผมเป็นคำอ้างอ๋อผมนิสัยไม่ดีผมเปลี่ยนผู้หญิงเป็นวันว่างแค่อยากให้รู้จักผมจริงๆผมก็มีสิ่งที่ทำได้ที่ทำให้ได้ก็เพื่อเธอผ่านร้อนผ่านเรื่องเดิมผมอยากจะเป็นให้ทุกๆอย่างถึงแม้จะไม่ได้เรื่องเลยอ้อผมพยายามปรับตัวปรับปรุงทุกอย่างเลยเพื่อเจอแต่ว่าพอลงเอยกันจริงๆผมก็ยังเป็นแค่เพื่อนเธออ้อมันคงเป็นอีกไม่นานที่เปิดเพลงเศร้าเป็น
ได้
inspire บางทีก็อยากจะรู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงถึงผมจะเศร้าจะเจ็บถึงแม้ว่าผมจะเป็นจะตายถึงแม้ว่าผมจะโดนเธอทิ้งผมคงพูดว่าไม่เป็นอะไร